พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอบุญบารมี หลวงปู่ห้วยปกปัก รักษา อายุวันโน สุขังพลัง ให้โชคดี มั่งมีสีสุข ให้หมดทุกข์ ให้ปลอดภัย ไรโรคา จะไกลไกล ให้เจริญเจริญเจริญให้โตให้โตให้โตให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน ตอนที่หนึ่งความว่า ทุกข์ ทุกกายทุกใจ ทุกวาจาจากคำพูดของตนเอง ความไม่สมหวังความขัดแย้ง การทำกินติดขัดการงานการเงินไม่คล่องถูกหลอกถูกโกงเพราะใจมีแต่ความอยากนั้นจึงเกิดทุกข์ ตอนที่สองความว่ากิเลส ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ จนลืมสัจธรรมแห่งชีวิตและความจริง เพราะความอยากบดบังใจ ดิ้นรนไขว่คว้าให้ได้มา เพราะความอยากจนลืมธรรมะแห่งชีวิตนั้นคือกิเลส ขอบุญบารมี หลวงปู่ห้วยปกปัก รักษา อายุวันโนสุขังพลัง ให้โชคดี มั่งมีสีสุข ให้หมดทุกข์ ให้ปลอดภัย ไรโรคา จะไกลไกล ให้เจริญเจริญเจริญให้โตให้โตให้โตให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน ตอนที่สามความว่าสัจธรรมชีวิต พรหลวงปู่ห้วยให้สติให้สมาธิให้ปัญญาให้รู้ตนให้รู้ใจให้รู้ธรรม หนีอะไรก็หนีได้แต่หนีกรรมอันเกิดจากการกระทำของตนเองไม่พ้นพูดน้อยเสียน้อยพูดมากเสียมากไม่พูดไม่เสียอะไรเลยนะลูกหลานเอ๋ย ขอบุญบารมี หลวงปู่ห้วยปกปัก รักษา อายุวันโนสุขังพลัง ให้โชคดีมั่งมีสีสุข ให้หมดทุกข์ ให้ปลอดภัย ไรโรคา จะไกลไกล ให้เจริญเจริญเจริญให้โตให้โตให้โตให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
ตอนนี้ก็หลังจาก พิธีสมโภชอธิษฐานจิตวัตถุมงคลเสร็จ ก็ อาจารย์เจ้าวาดก็ให้ ท่านพระอาจารย์ทองใบเจ้าคณะอำเภอ ทำหน้าที่ในการแจกวัตถุมงคลก็เป็นเหรียญแสบเสมา8รอบยันดวงแล้วก็ล็อกเก็ตยันดวง หนึ่งท่านจะได้2อย่างก็คือ เหรียญทองแดงผิวไฟ แล้วก็ล็อกเก็ต ยันดวงหนึ่งองค์ รวมกันเป็น2นะครับ แถวเดียวเลยจ้าเด้อแถวเดียว แบมือแบมือ เออ
สัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิ ญาณัญจะปะนะเมตัสสะวา อาตมาปัญญาวัตถุยานิภูภควโรวาสิกตาวิรันตุ เยว